ก็ยังมีไม่ใช่ไม่มี เพียงแต่ว่าผู้ที่ป่วยหนัก กลุ่มที่จะต้องระมัดระวังตัวเอง
ปั่นจักรยานรัชโลธรนะคะ Tour to the New World 2020
ตอนแรก
สัปดาห์หน้านะคะเราจะมาเจอกันนะ
รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัทยา
นายภัครธรณ์ เทียนไชย ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานแถลงข่าวการจัดมหกรรมกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก 1 สีสันอีอีซี ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง ณ โรงแรมบางแสนเฮอริเทจ จังหวัดชลบุรี โดยมีนายเสริมศักดิ์ วงษ์วิเศษ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยอง นางอำไพ ศักดานุกูลจิต สไลวินสกี้ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรี และท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทรา รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้สนับสนุนกิจกรรมระหว่างการแข่งขัน อาทิ บริษัท ทีซี ออโต้ฮับ ประเทศไทย จำกัด ผู้จัดจำหน่ายรถยนต์ซูบารุ เครื่องดื่มเกลือแร่คุณภาพจากญี่ปุ่น ตราโพคารี่ และผลิตภัณฑ์บรรเทาปวดเมื่อย มาซาบาล์ม โดยมาซาแลบ เข้าร่วม กิจกรรมดังกล่าวได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อร่วมกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้กับชุมชน และส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคตะวันออก สำหรับมหกรรมกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก 1 สีสันอีอีซี จะจัดขึ้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ธรรมชาติของทั้ง 3 จังหวัด โดยมีจุดประสงค์สำคัญในการนำเสนอทางเลือกให้กับนักท่องเที่ยว ให้ได้มีโอกาสเข้ามาท่องเที่ยวยังอ่างเก็บน้ำและบริเวณพื้นที่รอบอ่างให้มากยิ่งขึ้น โดยมุ่งเป้าไปยังกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบชีวิตกลางแจ้ง รักกิจกรรมการวิ่ง หรือการปั่นจักรยาน ที่ต้องการสัมผัสสถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดโล่ง สวยงาม สงบเงียบ และเป็นธรรมชาติ ตามวิถีของชุมชน ที่จะสามารถเลือกเข้าร่วมกิจกรรมตามความสนใจ อาทิ กิจกรรมวิ่งปลวกแดงไนท์ฮาล์ฟมาราธอน ซึ่งจะมีขึ้น ณ อ่างเก็บน้ำดอกกราย จังหวัดระยอง วันที่ 16 กรกฎาคม 2565 กิจกรรมการปั่นรัชโลธร Tour to the New World 2022 ซึ่งจะมีขึ้นที่อ่างเก็บน้ำคลองหลวง รัชโลธร จังหวัดชลบุรี ในวันที่ 24 กรกฎาคม 2565 และกิจกรรมวิ่งคลองสียัดฮาล์ฟมาราธอนฟันรัน 2022 ที่จะจัดขึ้นที่อ่างเก็บน้ำคลองสียัด จังหวัดฉะเชิงเทรา ในวันที่ 31 กรกฎาคม 2565 สำหรับผู้ที่สนใจจะเข้าร่วมกิจกรรม มหกรรมเพื่อการท่องเที่ยวในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก 1 สีสันอีอีซี สามารถติดตามข้อมูลได้ทาง Facebook สีสันปั่นวิ่ง EEC หรือ Thailand Sport Series หรือทางช่องเว็บไซต์ www.colorsofeec.com
เราก็เน้นในเรื่องของการจัดกิจกรรม
ถึงเซเลบริตี้ที่จะมาร่วมกิจกรรมในงานวันนี้ ดูจากหน่วยก้านแล้วเนี่ยรู้ละล่าง เข้าร่วมกิจกรรมไหนคะ อะอะ อะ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 ให้คุณสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาเจอกันนะ
รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พัทยา บางแสน สวนนงนุชนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของวัดวาอาราม ในเรื่องของอ่างเก็บน้ำนะครับ ในวันนี้ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับว่า ในภาคตะวันออกเนี่ยอ่างเก็บน้ำของจังหวัดชลบุรี นอกจากอ่างเก็บน้ำบางพระอ่างเก็บน้ำมาบประชันนะครับ ที่พวกเราทุกคนเคยมาวิ่งเคยมาปั่นจักรยานรอบอ่างแล้วเนี่ยวันนี้เรายังมีอ่างเก็บน้ำซึ่งถือว่าเป็นอ่างสุดท้ายที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านสร้างเอาไว้ให้เราก็คืออ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธร ซึ่งในวันที่ 24 นี้เราจะมีการจัดกิจกรรมการปั่นจักรยาน บริเวณริมอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ อ่างเก็บน้ำแห่งนี้เป็นอ่างเก็บน้ำที่มีความจุมากกว่า 100 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ มีวิถีชุมชนที่อยู่บริเวณรอบอ่างเก็บน้ำ มีอาหารพื้นบ้านที่มีความอร่อยนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมการปั่นจักรยานบริเวณรอบอ่างเก็บน้ำแล้วมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงาม นะครับ พื้นที่ที่มีทั้ง ทางขึ้นทางลงของอ่างเก็บน้ำท่านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ตื่นตาตื่นใจแล้วก็ถือว่าเป็นการปั่นจักรยานครั้งแรก เพราะว่าการจัดกิจกรรมปั่นจักรยานที่อ่างคลองหลวงนั้น เป็นการจัดครั้งแรกตั้งแต่มีอ่างเก็บน้ำนี้มานะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับไปร่วมกิจกรรมที่อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรครับ
ครับอย่างนั้นผมขอ
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090-229-3684 สนับสนุนโดยลอบิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไป1ซอย เปิดให้บริการ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร 083-879-0411
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.